น้องอืมน่าสุกแล้วนะครับ ที่ต้มยำของเรานะฮะ อันนี้คือไข่ปลานะฮะไข่ปลามากินเลย
เอาเลยครับ
อืมอร่อยสดร้อนๆนะครับ
มีหางผมเลยครับ แต่ไว้น้ำ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
อร่อยน้ำหนาพักมาตอนก่อนเลยพอ มาเอาละตักน้ำหนาตักแค่นั้นเอากินหลายก็รู้นะหมอ
เออดีว่าเนี่ยมันโตดูตักเออเนาะ
ตัวหลวงอ่ะ
มามาไข่กับแหวงบัน
อืม
เฮ้ยไม่ล่ะอืม
อืมเอาเลยฮะ
เพราะมันมีไข่ก็ปันแฮะอันนี้ก็มีไข่เนี่ย
เอาเลยครับลูกพี่
อ่าไอ้มาตักเฮ้
ขอบคุณ
ไข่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 อาจารย์แล้วไข่เออแล้วไข่บ่เยอะนะได้ฮะ
โอ้โห
เนี่ยเนี่ย
อร่อยมากเลยครับ
อันนี้คือเป็นลูกคนนี้นะคะก็เป็นร้านของโมเองนะ ไป
หืม
นั่น มาออกอะไรนี่แหละ
นี่จอไม่นั่นน่ะ
อ่าล่ะ แซ่บ อร่อย
อาหารชมนั่นอีเลยเนาะ
อืมอืมพ่อแม่
หืม เนี่ยน้ำส้มนั่นน่ะ
น้ำปลามั้ย อืม เพราะว่าแบบผสมครับ น้ำน้ำอินนะเนาะ
อืม
เลย
น้ำมันน้ำ
ชาเทีย
นั่นไม่ปีกแล้วอ๋อไม่ใช่ปีกนะ มาปลาต้มส้ม
ช่วยแน่ๆดอกเออช่วยแน่ๆดิ
อืมเขา
ลูกว่าว่าขึ้นปุด
อืมนั่นแหละหันเปล่า กินเลย
กินเข้มลำนั่งไม่
ชื่ออะไรชื่อทั้งชื่อว่าหือ
ถ้าเจอเสือค่ะ
อืมเนี่ยเขาบอกชื่อเสือหานะเขาบอกว่า เป็นเสือเลยอ่ะกินเนื้อเสือห้องไห้เป็นเปล่า
อืม
ช็อกโกแลตเขามีในในร้านครับ
ก็
อืมเขาว่ามีหนังมากิน
มันได้ใส่ข้าวมากันแน่นอน
เออไอ้อีหรอ
คือลำหนาหน้าก็เหมือนกินก็ได้นะ
ไอ้ใครกินนี่ใครกินน่ะกินอะไรนั่นน่ะข้าวเหนียว
มันจะก้นเจ้านั่นเขามากินแน่เนาะ
ข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียวน่ะไข่ก็มี
อ่า เออกินแล้ว
จ้าสามารถเนี่ย
นะครับเหนียวมากครับโอ้โหสุดยอด
โทรเลยอ่ะ โทรแล้วของตั้งของญี่ปุ่นเหรอ ตั้งญี่ปุ่น
ถ้าคือไปทะเลในข้างใช้เยอะเลยนี่
เขาตั้งอยู่
อืม กินแล้วเลยของยักษ์กลาง กลางหมดเปลี่ยน
จดลงนี่นะ
พักน้ำหนานะมากินนี่น่ะตาจ้อยนุ่มๆมันน่ะ
ตั้งเอาอะไรของนั่น
ได้ก็ มาก็ตักมัน ฮัลโหลไอ้มันได้มาก็
กูเข้าอยู่นั่นน่ะ
เอออยู่นั่นไงเขาสั่งไปทั้ง
น้ำมันน้ำ
โหเอาละ
โอ้โหนั่นอาโดนั่น
อ่านะครับโหปลาเออมา
สมองดีนะ
อาโลน้ำน้ำหนาเนี่ย
เนื้อหวานวงหล่อนี่เนื้อหวาน
นะครับ
น้ำก็น้ำก็น้ำอะไรก็ได้ ตักเอออะไรครับ
นะครับโหปลาดูเลย อืม อาจารย์ลูกกับน้ำปลามากก็ไม่
มันถามเจอเนี่ย
อืม อืม thank you
อันนั้นน้ำปลา
ด้วยบอกหวยดอกกับทางเดียวอยู่นี่นั่นน่ะ
อืม เป็นยังไง
บ้านปลา
ธรรมศาสตร์
ของของวงนี้
พริกลุงไม่มีเขาใส่พริกป่นนะฮะ พอกินพอกินเราก็กินเลยนะ
ลงชื่อเราของเขา อ่ะไม่มากิน
อืม
คือจะไม่เป็น
สุดยอดครับ
อืมมันมาอยู่ก็ฟังมันร้องหนักว่าถูกกันนะอยู่เฮ้ยเงียบเงียบให้นั่นเลยเอออยู่เฮ้ยไหนก็ลูกว่าเนี่ย ให้หูเปิดอื่นๆอันอันแบบนี้เลย ให้กันนี้เฮ้ยนั่นแบบนี้
มันใครกล้านะ
ก็โกงเสียเลยมั้ย
มันก็เงียบเงียบ
ฮะหัวนั่นนะ
เนื้อไม่ทำกับมั่ว
นี่
มันมาโม
เออนั่นเจ้า หัวน่ะ
ถ้าเขาเอาหมักล่างผมกายยังไม่รู้
ล้างไม่ได้
หมกล้าง
อืมเขาว่าเขาเอาหมักล่างเขากลับมาไง
ฟ้าหยดเขาอย่างปืนเขา
ว่า กาสู้พี่ยุ่งมิ่งกูเนอะเนี่ยมัน วันนี้เขาอ่ะ เขาเขากันหมักล่าง
เออกะเราก็มาวันหนุ่มเขาบอกเขาได้ปลาให้เขาได้หมกล่าง
นี่ว่า
ไปตัดนี่ อ้าวที่หลัก
มาอีกเนาะ
น้ำหนึ่งว่า
เปรี้ยวเค็มเผ็ดนะฮะ
เดี๋ยวหาเดี๋ยวน้ำ
เอาใช่ไหม
น้ำเราอ่ะ
เนาะ
เออเพอเอาอ่ะ
เกิดใหม่ไหน
ยามไปไหนนะมีแต่นั้น
เอาหมอไม่ใช่
เด็กกินได้
เมาขับรถกันก็นะกองเมากองขับยังไงเนาะ
พริกลาบ ในพริกลาบโอเคครับ
ก็ก็เมาอ่ะบ่ไปเชียงตองก็ไม่เมาเนาะ เมาหน่อยมือหน่อยนะผงลูกมือ
ที่เนี่ย
โน่ตาเขียว
นั่นดูพี่ พริกลาบ
หมุนคือแบบ
นี่แหละ
อร่อย
นี่ของป้าเหลืองๆเนี่ย
อืมหวานมากครับพริกลาบ
ฮัลโหลคือ
อืม
เดี๋ยวไปเห็นนะ
หวาน
นี่หลับปลาวะ
สุดยอดเลยครับ
ยาเผ็ดอร่อย แซ่บ
ลาบอย่าง
เอามาเขาเคยกินแล้วไว้บ่เคยกิน อร่อยใส่พริกนั่นลงไปเลย สุดยอดเลย
เรามอง ลง
น้ำหนาน้ำ
อายัดจอกันมัน
เอาละเหอะ
มา
เอาก่อนละ
เอาจะเอาเอาน้ำหมด
ไปเอาอ่ะ
น้ำมันแหละ
อืม
นะจับขึ้นมาสดๆนะปลามากินเนื้อมันจะหวานนะจะเด้งมากเลยนะฮะ
อินเอาไอ้นั่นนั่น
น้องเคยเขามาเอาไว้
อังนน
เดี๋ยวก็มี
วันนี้อะค่ะกินปลาเกือบทั้งวันนะครับจะได้หายโง่สักที เขาว่ากินปลาเยอะจะฉลาดนะ เนาะ น่าอยู่กลางทะเลสาบแล้วเนี่ยกินปลาทุกวันนั่นน่ะ
ใส่ในกอกกอกตักน้ำมา
นะ
ใช่ใส่ยังยังน้ำปลา
ถามมาอะไรถามมาทั้งมา
ในน้ำปลา
อืมทั้งมาทั้งมาก็ อันมา
เขาหุงว่ามีอะไรมา
เขาได้กินวันนั้นมาเอามากินปลาตรงสองจานนี่
เขาเฮ็ดเงินบ่เงินในน้องซื้อเขาน่ะ
น้ำเผิงให้กันกิน
อืมน้องชิมมาจ้ามือเดียวน้องชิม มือเดียวน้องชิม
มาวัน
มา
มือวันแค่หนา
ไหนก็นัดถึงมาบอกนี่ในวัน
ต่างมามันขึ้น
ลุงเชียงเขายำหันอ่ะเขาชัวไปยำหันมือแหละ พวกเขาลุงเชียงเขาเป็นคนที่แบบซื่อๆเยอะเนี่ยเหมือนกินเรากินเบี้ยเลยเมื่อเมื่อนางตาจังเฮียงเมื่อหางหมอ ทำหันเราหลังมือไก่เขาเดี๋ยวหันหามันเขา อืม ลุงเชียงหนึ่งจะหาไก่ปลากันเลยนะ
ก็หาแล้วมาอยู่
อะแล้ววันเขาไก่เถื่อนว่าเดี๋ยวเขาเฮือนมันก็หอมยืดเลย
อ่าพี่หมอหาคุกเขามันไล่
ตั้งของเฮือนแบงหนูจะได้ป่าไม้เหลืองๆไปไก่เถื่อนนะ
แล้วก็
เฮ้ยเนี่ยไก่
บ้านบ้านนี่กลับแล้วมันมีสีเมี่ยงของ
มีของ
อร่อยกว่ามันมุกเติ้ลก็
เมมันท้องดีๆอ่ะท้องเลย
โหเรียอะไรเนี่ย
กัดเที่ยวกัดลิ้น
โอ้ยมันเยอะ
มันแบบบอกไว้เต้มท้องตั้งกับเสียงบ่เด่นเจอก้นกันนั่นน่ะ
หนึ่งลำห้องมันมา
อืมจังมาทำหน้าเขานั่นน่ะมันเลยกินยา
หวานนั่นก็ไหนที่กัน
มาหน่อยมามามาลุงลุง
อียางนี่
ก้อนมันเอามาจ่อก้อนมันเอามาจ่อก้อนมัน
เขากับชื่อยาง
ก็มีแล้วนะ
จ่อหลวงอ่ะ เอามามามาก้อนมัน
มา
ตรงเรื่องเสร็จปั๊บเอาอย่างยาอย่างน้ำขุ่นวางละ
มันมีน้ำผุดอะ
นั่งนั่ง
มี
อาลู
เป็นน้ำมันอะไรเป็นหาสารสส้มมาใส่มะพร้าวนู่นนี่
นั่งแล้วก็
เอา ยัง
โอเคนั่งนี่นะ
เออนั่งนั่งแล้วเดี๋ยวย่อเขาเดี๋ยวย่อนะ นั่งนั่นแหละ
จบมันดูอะไร
เพราะว่าตรงนี้การนี่ที่เรา
อืม
เนี่ยนะฮะอร่อย
จบมันดู
กินอะไรก็มีกลางนะฮะอ่าบุหรี่ลุงก็มาโอเคนะครับพี่น้องนะ แซ่บอร่อยสุดยอด
วัดบ้าโผล่มา
มันมีเน็ต
กูกูตั้ง
กลัวนะบนตัวนั้นว่าเอ็นเอบีบีเอ็นมั้งอยู่
นี่ครับ
บี บี เอ็น
นั่งมา
ที่นั่นเนี่ยเขาตั้ง หลันจ้าลูกเอ๋
คนย้อนหวาน
บ้านนั้นน่ะเนี่ยเขาจนเปิดอะเสีย
ที่บ้านหนูเนี่ย
บ้านนั้นอันต้องปุ่นนะ บ้านไหนอ่ะ
มีมั้งตั้งมี
หางหน้าปลาจูเนี่ย
ยอดเลยครับ
ที่เสียได้นะ
ทางนั้นว่าจู
<laughs> เนาะ
เมื่อปีอ่อนเมื่อเมื่อปีไก่เมื่อเมื่อเมื่อ
อืม
ฝั่งพวกนี้ก็ดูบ้านทำสีก็
เขาหมดอ่ะ
แล้วแล้วเอาเนี่ยก็แล้ว
เขาหมด
เนี่ยเราเริ่มพ้นปื้อพ้นปื้อเลย
อ่ะสุดยอดครับพี่น้องเนาะโอเคครับ มุนสีบอยกวนตาดังแดนนะครับกับลานชายน้อยของเราก็จะลาไปก่อนนะสำหรับต้มยำปลานะครับ ในริมทะเลสาบนะครับเนาะบอกวันไปไหนก็ไม่รู้
นี่ครับ
โอเคครับ เออน่าจะลาไปก่อนแล้วก็จะขอกินกับลุงก่อนนะคะ เพราะว่า
ครับ
เขาต้องกินแบบว่า แล้วก็ขอนิดนึงนะครับขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะลูกขอบคุณครับ อืม